ทำการปรับแก้ค่า neck relief ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ดึงสายไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เซตให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นที่ดีนะครับ การทำงานในลักษณะนี้กับกีตาร์ญี่ปุ่นวินเทจเนี่ย เราต้องทำการเซตเขาเข้าสู่ศูนย์ศูนย์ก่อนเสมอนะครับ เป็นการรีเซ็ตค่าเริ่มต้นใหม่ ให้คอเนี่ยมีความตรงสมบูรณ์ แล้วเราจะมาไล่แก้ในเรื่องของงาน fret นะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ เดี๋ยวทาง shop รื้อ fret ต้นคอทำการปรับให้ใหม่ จัดการแก้ไขทำ action ตัวนี้ให้มันสมบูรณ์เลยนะครับ คอเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เช็คคอให้ได้ เซตให้ได้ก่อน แล้วจะทำการแก้ไขหรือทำหัตถการอย่างอื่นในลำดับต่อไปได้ง่ายนะครับ ถ้าเซตคอไม่เข้าเนี่ยทำการแก้ไขตรงไหนมันจะเพี้ยนผิดไปหมดนะครับ ปรับแก้คอให้ได้ก่อน